สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเขย่าติ้วรอบสองกันทำไมถึงต้องมาเขย่าติ้วรอบสองอืมประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละก็คือ คนที่ได้รางวัลคนที่แล้วมีอยู่คนหนึ่ง เขาจะช่วยจ่ายค่าส่งแต่ค่าส่งที่จ่ายอ่ะผมมีความรู้สึกว่าพี่นี่ค่าส่งของพี่นี่ค่าซื้อแล้วก็ไม่เรียกค่าส่งนะเออแต่ไม่มีปัญหาหรอกผมก็ตีความว่าพี่ซื้อพี่เขาไม่เรียกส่ง เข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่เสียค่าส่งแบบนี้เหมือนค่าซื้ออย่างเงี้ย มันเหมือนพี่ไม่ได้รางวัลนะแต่พี่ซื้อเข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคไม่เป็นไรพี่ซื้อผมผมตีความว่าพี่ซื้อโอเคไหมแต่ถ้าไม่เขย่ารอบสองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มัน มันเหมือนตัดสิทธิ์คนที่ที่อยากได้ฟรีอ่ะพี่ที่เข้าใจไหม คนอยากได้ฟรีไม่ได้ฟรีคนอยากเอออันนั้นอะไรอย่างนั้นนะเออนั่นแหละประเด็นไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นเราจึงมาเขย่าติ้วรอบสองกันนะอ่ะเราจะมาดูว่าใครจะได้รางวัลตอนนี้เนี่ยเราก็มานั่งคัด ตัวเลขขึ้นมามีทั้งหมดสามสิบสี่ตัวเลข บางคนสงสัยคลิปที่แล้วบอกสี่สิบสองหักไปสองมันเหลือสี่สิบแล้วมันสามสิบสี่ได้ยังไง สามสิบสี่ในเหตุผลที่รู้สึกว่าคนที่แล้วเขียนไม่ครบอ่ะได้รางวัลนะแต่รู้สึก ผมมันลืมดูพี่ไม่ได้เขียนรหัสไปรษณีย์ต้องทวงถามด้วยรหัสไปรษณีย์อะไรทำไมไม่เขียนให้มันครบเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะมาจับรางวัลเนี่ยก็เข้าไปนั่งตรวจเช็ครายละเอียดของอีเมลทุกคนที่ขวางหน้าที่ส่งเข้ามาชิงโชคผลปรากฏไม่เขียนอะไรก็ไม่รู้ไอ้นี่ก็ไม่เขียนไอ้นั่นก็ไม่คือให้ไม่ครบอะอะไรที่ให้ไม่ครบผมลบหมดเลยพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลบออกไปประมาณหกรายชื่อ คือไม่เขียนในสิ่งที่ผมบอกอะคือหนึ่ง ชื่อนามสกุลสองที่อยู่สามรหัสไปรษณีย์ควรจะเขียนมาเพราะผมเจอหลายเที่ยวแล้วไม่ชอบขอเขียนรหัสไปรษณีย์ผมไปส่งไปรษณีย์ให้พี่พี่ไม่เขียนรหัสไปรษณีย์ไปรษณีย์มันคงไปถึงพี่หรอก ก็จะบ่นผมว่าทำไมคุณไม่เขียนรหัสไปรษณีย์ ทำให้ผมโน้นะเออนั่นแหละแล้วเบอร์โทรศัพท์ไม่เขียนมาอย่างเงี้ยเออพี่ผมชอบเขียนเบอร์โทรศัพท์ไปนะพี่เผื่อมีปัญหาอะไรโทรไปถามนี่ก็ยังได้โอเคมันดีใช่ไหมแต่พอเออไม่เขียนมาลบไปเลยลบไปเลยง่ายกว่าเราก็จะให้คนที่ ครบได้รางวัลอ่าคนที่เขียนไม่ครบเราก็ตัดสิทธิ์ออกไปมันง่ายจะตายมันจะไปยากอะไรใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปนั่งทวงถามว่าไม่ให้ไม่ครบอะไรเงี้ยอ่านี่แหละประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อจึงเหลือแค่สามสิบสี่รายชื่อเท่านั้นที่เราจะมาเขย่า ติ้วแจกกันไว้ในวันนี้นะครับแล้วอันนี้เนี่ยก็มีแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะเพราะว่าอีกสิทธิ์หนึ่งเขาได้ไปแล้วเราจะไปตัดอีกก็เกรงใจเราก็อ่านนะเราก็มาเขย่าสิทธิ์ของอีกคนที่เหลือก็แล้วกันว่าคนต่อไปที่ได้รางวัลเนี่ย เขย่าใหม่เพราะมันมาสองพี่เราเอาแค่อันเดียว <laughs> เนี่ยมันไปสามหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันมาผมเออ อันเดียวใช่ไหม อันเดียวใช่ไหม อันเดียวใช่ไหมเดี๋ยวนะอ่าได้ผู้โชคดีละหนึ่งอันพี่อ่าผู้โชคดีของเราหมายเลขยี่สิบสองนะจ๊ะอืมพยายามจะให้เห็นตัวเลขนะพี่ผมก็พยายามอย่างมากแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ดูอีกทีก็แล้วกัน <laughs> ต้องใจมานี่ใช้กล้องมือถือนะมันไม่ค่อยได้อย่างใจหรอกอ่ะเราไปดูตัวเลขกันแล้วก็ไปดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดี เอาละครับนี่ก็คือรูปถ่ายของไม้ติ้วที่เราเขย่าหมายเลขยี่สิบสองออกมาคุณคือผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลซิม TOT for work อืมนะจากเราหนึ่งซิมไปอ่าอันนี้ก็ต้องต้องบอกสิว่าใครใช่ไหม <laughs> อันนี้ใครล่ะเราจะรู้ได้อย่างไรอันนี้ คุณรู้หมายเลขคุณก็ไม่รู้หรอกว่าคุณได้รางวัลอ่ะจะรู้ได้อย่างไรเราก็ต้องไปนับลำดับของอีเมลที่เข้ามาสิว่าใคร จะเป็นผู้โชคดีอ่ะอันนี้เราก็เข้าไปในอีเมลของเราเพื่อ ดูว่าใครได้อันนี้จะสังเกตเห็นว่าเออผู้ใดหนอส่งมาอีเมลชื่อที่อยู่อะไรของเขาเนี่ยนะพี่เออพี่ไม่ต้องส่งมาแล้วพี่พี่ไม่ได้ดูคลิปให้จบเหรอผมแจกแบบฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวจบพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ส่งมาไม่มีโอกาสได้แล้วเพราะมันหมดแล้วหมดเขตโอเคไหมอ่ะเราไปดูกันว่าแล้วใครล่ะเป็นผู้โชคดีในลำดับที่ยี่สิบสองเราก็ไปต้องไล่จากอันดับแรกขึ้นมาสิแม้ถ้าเขย่าเบอร์หนึ่งได้ก็คงจะดีเพราะเขาคงอยากได้อยู่ <laughs> พี่เขาเป็นเบอร์หนึ่งตลอดอ่ะเสียดายพี่มันเขย่าไม่ได้เบอร์พี่ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้พี่นะเออเนาะอ่าแต่เพื่อกติกาตามกติกาเดี๋ยวเขาหาว่าโอ้โหลำเอียงว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะมาอ่ะอันนี้เราก็จะนับไป ดูว่าลำดับที่ยี่สิบสองคือผู้ใดหนอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และยี่สิบสองอ่า ติดดาวไว้เลยคุณคือผู้โชคดีครับคุณจีรศักดิ์อ่าอันนี้เนี่ยนะเราก็นับมาถึงคุณนี่แหละลำดับที่ยี่สิบสองอ่ามาอันนี้คุณคือผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลซิม TOT for work จากเรา เดี๋ยวเราจะติดต่อไปเพื่อให้ได้ทำการลงทะเบียนซิมก่อนส่งไปให้คุณอ่าคงจะตกใจดีพี่ลึกนึกว่าไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะมาก็ประมาณนี้แหละสำหรับการเขย่าติ้วแจกรอบสองประกาศผู้โชคดีในรอบที่สองอีกหนึ่งคนเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกประมาณนี้แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ